สวัสดีครับ วันนี้ออกกำลังกายกล้ามท้องด้วยเสื่อผืนเดียวครับผมอ้าวมาสตาร์ทกันเลยท่าแรกครับอ่าสำหรับท่าแรกนะครับพับลำตัวเข้าหากันครับนั่งเป็นตัว V นะพับลำตัวเข้าหากันขอเป็นแค่สิบครั้งพอสามครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอเคสำหรับท่าที่สองนะครับ Russian Twist เราจะบิดเอวซ้ายสลับขวาถ้าใครแข็งแรงยกขาลอยถ้าใครยังไม่แข็งแรงวางขาไว้กับพื้นและยกขึ้นมาข้างหนึ่งได้นะครับผมอ่ะไปเลย อ่ะจังหวะบิดให้เราลำตัวนิ่งและบิดเอว ตั้งแต่ช่วงขาให้ล็อกนิ่งที่สุดนะนะ ซ้ายขวานับหนึ่งทำสิบครั้งนะครับผม เท่าไหร่แล้ว
สิบ
โอเคสำหรับท่าที่สามนะครับผมเราจะเตะขาต่อเนื่องนะครับผมอ่าซ้ายขวานับหนึ่งทำยี่สิบครับผมหรือเราจับเวลายี่สิบวิก็ได้นะครับไป หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วมาเจอกันท่าสุดท้ายจะเป็นกางขาแล้วเตะขาขึ้นไปด้านบนแล้วก็ต้านลงช้าๆนะครับทำแค่สิบครั้งครับ
นึกว่าจะไม่ลง
ไป แล้วต้านลงด้วยนะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอเคเราจะทำวนตั้งแต่ท่าแรกนะครับจนไปถึงท่าที่สี่นะครับแต่แนะนำว่าใครที่เมื่อยหลังอย่าให้หลังโค้งแอ่นแบบนี้นะครับก็คือไม่ให้หลังแอ่นเยอะเกินไปนะครับไม่งั้นหลังล่างจะรับภาระหนักอ่าเริ่มกลับมาท่าแรกเลยสาม สองไปครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอเคบิดเอวซ้ายสลับขวาเลยสาม สองเริ่มครับหนึ่ง สองครับ สามครับ สี่แล้ว ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอเคตามด้วยเตะขาต่อเนื่องยี่สิบวิครับไป อัพหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าโอเคตามด้วยกางขาแล้วเตะขาขึ้นด้านบนสาม สองไปเลย สำหรับใครที่เล่นตามนะครับผมจะบอกว่ามันไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะถ้าทำต่อเนื่องเกร็งท้องมากมากเลยฉะนั้นเดี๋ยวพอเซตนี้เสร็จจันจะให้พักหายใจกันสักเล็กน้อย โอเคสิบครั้งแล้วทุกคนครับหายใจเข้าลึกๆนะครับผม ท่านี้ถ้าเราเกร็งต่อเนื่องต่อเนื่องเลยนะ ทั้งสี่ท่า จะแนะนำว่าพอพักเซตให้พักประมาณครึ่งเนื้อครึ่งนาทีถึงหนึ่งนาที แล้วค่อยใส่ต่อ โอเค โอเค หายใจเข้าลึก
แล้วถ้าเกิดว่าคนที่เขาปวดหลังเป็นเพราะอะไร
ๆ ปวดหลังเป็นเพราะหนึ่งเลย ไม่ได้เกร็งท้อง และหลังแอ่น พอหลังแอ่นปั๊บ น้ำหนักตัวตั้งแต่ท่อนขาครับผม มันดันลง หลังล่างที่แอ่นนะครับผม มันกลายเป็นว่ามันรับน้ำหนักที่หลัง ไม่ใช่รับน้ำหนักที่ท้อง ฉะนั้นคนที่คนที่ปวดหลังกับท่าที่เป็นหดยืดกล้ามเนื้อเนี่ย จังหวะยืดออกระวังหลังแอ่น ไม่ให้หลังแอ่นนะครับ โอเค สาม สอง ไปเลย บางครั้งท้องไม่แข็งแรงก็สามารถทำให้ใช้หลังเป็นตัวออกแรงได้เช่นกัน ฉะนั้นถ้าเราทำไม่ไหวกับท่าไหนเราสามารถที่จะเลี่ยงได้นะครับ อ่า ท่าแรกเสร็จแล้ว สิบ ครั้ง ท่าที่สองซ้ายขวานับหนึ่ง สิบ ครั้งครับ สาม สี่ ห้า ครับ หก ครับ เจ็ด แปด เก้า โอเค ท่าต่อไป สาม สอง ไปเลย สอง นับ ยี่สิบ วินะครับ จันจับเวลาอยู่นะครับ โอ้โห มันนับช้ากว่าจันอีกอะ ไอ้เครื่องตรงมือถืออะ ห้า สี่ สาม สอง โอเค ท่าสุดท้ายครับ กางขาแล้วก็เตะขึ้นไปเลย สำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับผม มาบอกด้วยนะครับว่าเล่นแล้วเป็นยังไง ภาพชัดเสียงชัดไหมสำหรับคลิปนี้นะครับ แล้วก็ฝากทำช่องทางจันและก็ช่องทางวีเจจ๋าด้วย จะมีคลิปวิดีโอออกกำลังกายให้ได้ดูกันตลอดเลย ไว้เจอกันครั้งหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ จ๋าพูดได้นะไม่ได้ติดไมค์อัดเสียงเข้าไปได้ <laughs> บ๊ายบาย